โอ สิบหก รายงานผลการสำรวจความพึงพอใจการให้บริการ จุดประสงค์ของตัวชี้วัดนี้ เพื่อให้สถานศึกษาได้มีข้อมูลความพึงพอใจการให้บริการ เพื่อไปปรับปรุงจุดเด่นจุดด้อยการให้บริการของสถานศึกษา สาระสำคัญของตัวชี้วัด ต้องเป็นความพึงพอใจในการให้บริการด้านต่างๆ เช่น รายงานความพึงพอใจการให้บริการห้องสมุด รายงานความพึงพอใจการให้บริการห้องพยาบาล หรืออาจจะเป็นการรายงานความพึงพอใจตามภาระงานหลักสี่ด้านของสถานศึกษาอันได้แก่ งานวิชาการ งานงบประมาณ งานบริหารงานบุคคล และงานบริหารงานทั่วไป โดยท่านอาจจะแสดงข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบ เช่น รูปแบบตาราง รูปแบบอินโฟกราฟิก หรืออาจจะเป็นรูปเล่มวิจัย ห้า บทก็ได้ ทั้งผลการรายงานความพึงพอใจจะต้องเป็นการสรุปรายงานผลในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่